มาแล้วนะครับสำหรับนะครับเลขปฏิทินนะครับก็หลังจากที่โชคดีมานะครับหลายงวดติดแล้วนะครับมาพลาดไปนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับ ธันวาคมเนาะอ่านะครับหลุดไปนะครับก็อาตมานะครับในงวดนี้นะครับอาตมาหรือไม่มานะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับซึ่งตั้งแต่ที่ผมได้มานะครับ ก็พยายามดูนะครับฟังคลิปนะครับ <laughs> ซึ่งหลายท่านนะครับก็บอกว่านะครับมันเป็นปีหกสี่นะครับผมก็พูดทุกคลิปนะครับว่ามันเป็นปีหกสี่นะครับไม่ใช่ปีหกสามนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยมองอะไรเหมือนคนอื่นแล้วนะครับเนาะนะครับผมชอบทำอะไรแปลกๆกับคนอื่นนะครับมันจะได้แตกต่างกันไปนะครับมันจะได้ดูไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับซึ่งผม ตั้งแต่ได้มาเนาะซึ่งช่วงวันคล้ายวันเกิดนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับไปนะครับ กราบไหว้นะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ได้มีโอกาสไปวัดพระธาตุนะครับผาซ่อนแก้วนะครับเนาะอ่านะครับก็ ถ้าใครโชคดีนะครับจากปฏิทินนี้นะครับก็นี่ครับสามารถทำบุญได้นะครับเลขบัญชีนะครับสามารถทำบุญได้นะครับก็ตามกำลังศรัทธานะครับก็ในงวดนี้นะครับก็ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับในงวดเพราะว่างวดที่แล้วพลาดไปนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมได้มานะครับก็โชคดีนะครับเนี่ยนะครับตั้งแต่ในงวดวันที่ผมไปในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตุลานะครับได้ปฏิทินมานะครับก็เลยลองมาดูเออนะครับเผื่อจะโชคดีก็เลยนำนี่แหละครับ นำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนี่ยนะครับ ก็มานะครับก็โชคดีนะครับ งวดนั้นออกสี่ศูนย์ สี่นะครับข้างล่างสี่ศูนย์เนี่ยก็มานะครับ แล้วงวดถัดมาอีกนะครับงวดถัดมาอีกก็มานะครับ ให้ในปฏิทินให้ไปนะครับเก้าห้าหนึ่งเนาะอ่านะครับ แต่ผลนะครับออกนะครับ หกหกหนึ่งนะครับ ก็เก้านะครับมันก็เป็นตัวเดียวกันกับหนึ่งเนาะเก้าเป็นตัวเดียวกันกับหกนะครับก็เป็นหกหนึ่งนะครับอันนี้ก็โชคดีกันไปหลายท่านอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงนะครับเนาะบางท่านก็มองเป็นเก้าอย่างเดียวนะครับบางท่านก็สำหรับใครที่โชคดีนะครับก็อาจจะมองเป็นเลขหก นะครับก็จับไปหกหนึ่งนะครับ เราโชคดีกันไปนะครับ แล้วนะครับในงวดนะครับวันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งธันวาคม นะครับตามนั้นนะครับ สามงวดติดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ สี่สามเก้านะครับ ก็จะไปสี่สามสามสี่นะครับ จัดไปสี่เก้าเก้าสี่นะครับก็โชคดีนะครับก็ถูกไปนะครับในงวดนี้นะครับก็แสดงว่าสามงวดติดแล้วนะครับที่ได้มานะครับ แล้วนะครับมางวดล่าสุดแล้วครับมางวดวันที่ สิบหกนะครับเนาะเฮ้อนะครับเนี่ยนะครับ เสียดายนะครับเนาะเสียดายนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ บางทีมันก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ในงวด ที่แล้วนะครับผมก็ได้ดูนะครับ ขึ้นเนาะขึ้นเหมือนกันนะครับแต่มันเปลี่ยนเลขนะครับ ให้มาสองแปดหกนะครับ ผลที่ออกนะครับไม่ไกลเลยนะครับ ผมว่านะครับ ดีดีครับเบ่งวิ่งดีนะครับแสดงว่างวดถัดไปนะครับแสดงว่าก็ต้องมานะครับอันนี้ก็ครับก็เป็นเพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอันนี้มาไม่มาผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เหมือนสูตรนะครับสูตรที่ผมให้มานะครับมันก็อาจจะมีนะครับหลายสูตรนะครับแต่มันให้มาคล้ายกันนะครับสำหรับในแต่ละสูตรนะครับหลายสูตรเลยนะครับเดี๋ยวที่ที่ผมตัดมาให้ดูนะครับอีกอย่างนะครับถ้าใครยังเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมมีสรุปให้ดูเนาะนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ดูนะครับในชุด ที่ เป็นตัวเลขที่ผมชอบเนาะอ่านะครับจะเป็นตัวเลขที่ผมชอบนะครับไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวงวดนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายก็จะคัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับอ่านะครับ ตัวเลขที่ชอบนะครับก็อาจจะเยอะนะครับส่วนโค้งสุดท้ายนะครับก็จะคัดให้มันน้อยกว่านะครับในชุดตัวเลขที่ชอบเนาะอันนี้ก็รอติดตามดูกันนะครับเนาะนี่นะครับแล้วนะครับในงวดล่าสุดนะครับผม ซึ่ง วันที่สามสิบนะครับ ก็จะเป็นมองเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับมองเป็น เป็นเก้าก็ได้นะครับตัวแรกนะครับ อืม นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับมองเป็นเก้าก็ได้นะครับถ้าตัดอย่างนี้นะครับมองเป็นเก้าก็ได้นะครับ ส่วนที่ตัวที่สองนะครับก็ตามนั้นนะครับมองเป็น หกนะครับหรือมองเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายแน่นอนครับต้องเป็นสองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมคิดว่าไม่สองก็ศูนย์นะครับต้องมานะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับเตรียมปากกามาจดเลยนะครับตามดวงนะครับตามดวงนะครับอันนี้ถูกใจไม่ถูกใจนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมชอบสองครับในวันนี้นะครับก็จะมีสองหกนะครับสองศูนย์ สองเก้า ถ้าจะเป็นศูนย์นะครับก็จะเป็น ศูนย์เก้า ศูนย์หก นะครับศูนย์สองไปแล้วเนาะสองศูนย์ ศูนย์สองนะครับประมาณนี้นะครับที่ผมชอบนะครับนะมี เอาแบบที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็จะเป็นสองหกสองศูนย์นะครับเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับหรือใครมองเป็นเลขอื่นนะครับหรือใครมองเป็นเลขอื่นนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ดวงนะครับเนี่ยตัวแรกเนี่ยเก้าแน่นอนนะครับ หรือจะมองเป็นศูนย์ก็ได้ตัวแรกนี่นะครับส่วนตัวที่สองก็มองให้เป็นหก นะครับ หรืออาจจะเป็นศูนย์อีกก็ได้นะครับ อ่านะครับก็ตามนี้นะครับซึ่งนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับก็โชคดีกันมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะสามงวดติดแล้วนะครับงวดที่แล้วพลาดไปนะครับงวดที่แล้วพลาดไปแต่ไม่เป็นไรนะครับงวดที่แล้วคง ยังไม่มีดวงนะครับเนี่ยนะครับก็ตามจากงวดนี้ก็ได้นะครับมันก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เลขคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้ามันจะมาสองนะครับเนาะอาจจะเป็นสองแปดนะครับสองหกก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับสองหกเลยเลยก็ได้เพราะว่าสองงวดนี้ให้มาสองหกนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นี่ก็สองหกนะครับ เนี่ยก็สองหกเหมือนกันนะครับ เออนะครับอันนี้ก็ ลองดูครับลองดูครับอาจจะมานะครับหรือไม่มานะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก็ใครที่โชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่โชคดีนะครับก็ไปทำบุญนะครับร่วมสร้างนะครับอุโบสถนะครับ ที่ธนาคารออมสินนะครับชื่อบัญชีของวัดเลยนะครับเลขที่บัญชีนะครับก็จะเป็นศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า เก้านะครับห้า ห้า ห้านะครับแล้วก็เก้า เก้า เก้านะครับอันนี้ก็มาบอกเป็นสะพานบุญเนาะเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับศูนย์ สอง <laughs> เออนะครับไม่แน่นะครับอาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะครับหรือไม่มานะครับอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะครับหรือจะจับไว้นี้ก็ได้นะครับเนี่ย ศูนย์ สอง ห้าครับ สามตัวไปเลยนะครับก็จะเป็นสอง ห้าก็ได้สอง ห้า ห้าก็ได้อ่า ห้า ห้า สองก็ได้ก็ตามนี้นะครับเนี่ย ก็เมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีเก้านะครับอาจจะเป็นสอง เก้าก็ได้อ่านะครับตีตีได้หมดนะครับเนาะอ่านะครับเลขยังไม่ออกนะครับก็ตีได้นะครับหลังออกมาก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็มารอดูผลนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับผมก็ขอให้ถูกหวยนะครับขอให้โชคดีกันทุกท่าน นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ